จากแหล่งเงินทุนสู่หุ้นส่วนความสำเร็จ ผู้ประกอบการ SME ส่วนใหญ่มักพบปัญหาเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพราะคุณสมบัติบางอย่างไม่ตรงกับที่สถาบันการเงินวางหลักเกณฑ์ไว้ เช่น ประสบการณ์ในการทำธุรกิจน้อยเกินไป ขาดหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือขาดประวัติข้อมูลทางการเงินที่สามารถตรวจสอบได้ ทำให้ต้องไปใช้แหล่งเงินนอกระบบ หรือจากสินเชื่อบุคคลของกิจการ ซึ่งไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ ส่งผลให้ต้นทุนในการทำธุรกิจสูงกว่าที่ควรจะเป็น และอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจได้ในอนาคต แต่หากผู้ประกอบการมีการวางแผนทางการเงินตั้งแต่ต้น ก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และยังช่วยให้บริหารเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ เมื่อธุรกิจเพิ่งเริ่มต้น สำหรับผู้ประกอบการใหม่ ขอแนะนำให้ลงทุนด้วยเงินทุนของตนเองก่อน ซึ่งก็คือเงินออม เนื่องจากในช่วงเริ่มต้นธุรกิจอาจจะมีกำไรน้อย ค่าใช้จ่ายมาก ประกอบกับรูปแบบการทำธุรกิจยังไม่แน่นอน ระบบการจัดการยังไม่แข็งแรง หากมีการกู้เพิ่มเข้าไปอีก จะกลายเป็นภาระที่ค่อนข้างหนัก ฉะนั้นผู้ประกอบการควรใช้เวลาในช่วงนี้ทำการปรับตัว ลงทุนตามกำลังและศักยภาพที่มี เพื่อลดความเสี่ยงของการสร้างหนี้โดยไม่จำเป็น เมื่อธุรกิจเริ่มสยายปีก เมื่อดำเนินธุรกิจมาระยะหนึ่ง ผู้ประกอบการจะมีโอกาสในการขอกู้จากธนาคารมากขึ้น แต่ก่อนที่จะยื่นขอสินเชื่อกับธนาคาร ผู้ประกอบการควรเข้าใจถึงมุมมองที่ต่างออกไปของธนาคาร ในขณะที่ผู้ประกอบการต้องการเงินทุนที่เพียงพอต่อการหล่อเลี้ยงธุรกิจ ธนาคารก็ต้องการลูกค้าที่มีวินัยและความสามารถในการชำระหนี้คืน ดังนั้นเรามามองต่างมุมระหว่างผู้ขอสินเชื่อกับธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อกันนะครับ ผู้ขอสินเชื่อต้องการให้ธนาคารทราบว่าตัวเองมีศักยภาพ ส่วนธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อต้องการลูกค้าที่มีความน่าเชื่อถือ หรือมีความสามารถในการชำระหนี้ ผู้ขอสินเชื่อต้องการความรวดเร็วไม่ยุ่งยากและซับซ้อนในการเตรียมเอกสารเพื่อขอกู้ ส่วนธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อต้องการเอกสารและข้อมูลที่ครบถ้วนและสามารถตรวจสอบได้ ผู้ขอสินเชื่อไม่มีประสบการณ์แต่มีไอเดียที่น่าสนใจและคิดว่าธุรกิจน่าจะไปได้ ส่วนธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อแนะนำว่าควรมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจบ้าง เพื่อลดความเสี่ยงในการล้มเลิกกิจการกลางคัน ผู้ขอสินเชื่อทำธุรกิจด้วยความเชื่อมั่นในความสามารถของตน แต่ไม่ชอบเขียนแผนธุรกิจ ธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อ แนะนำว่าแผนธุรกิจบอกถึงความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจให้อยู่รอด ผู้ขอสินเชื่อไม่ต้องการใช้หลักประกันในการกู้ยืม คิดว่าธุรกิจมีการเติบโตและมีกำไรเพียงพอที่จะชำระหนี้ได้ ธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อดูความสามารถในการชำระ คือจากกระแสเงินสด ผลกำไรขาดทุน แต่ควรมีหลักประกันเพื่อลดความเสี่ยงในการกู้ยืม ผู้ขอสินเชื่อต้องการอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมต่ำ ธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อพิจารณาอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมตามความเสี่ยงของลูกค้า ผู้ขอสินเชื่อต้องการวงเงินสินเชื่อสูงๆเพื่อใช้ในธุรกิจ ธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อพิจารณาอนุมัติวงเงินสินเชื่อจากแหล่งที่มาของรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ ผู้ขอสินเชื่อมีธุรกิจค้าขายเงินสดวันละหลายหมื่นบาท แต่ไม่ได้นำเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ไม่ให้กู้เงิน ธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อ ต้องการให้มี statement เพื่อเป็นหลักฐานแสดงแหล่งที่มาของรายได้ ผู้ขอสินเชื่ออยากขอวงเงินกู้เบิกเกินบัญชีหรือ โอ ดี ใช้ในธุรกิจ เพราะเบิกใช้ง่ายด้วยการสั่งจ่ายเช็ค ธนาคารผู้อนุมัติสินเชื่อแนะนำว่าการเลือกใช้ประเภทสินเชื่อควรเลือกใช้ให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ของการกู้ และในคราวหน้าเรามีข้อแนะนำที่อยากให้ผู้ประกอบการ SME คำนึงถึง หากคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะขอสินเชื่อกับธนาคารในอนาคต อย่าลืมติดตามที่นี่ครับ theowner dot tv